สรรเสริญพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระถ้อยคำและพระคำของพระองค์ตี้เข้ามาในชีวิตของเฮา เป๋นเหมือนโคมส่องเท้าของเฮา ข้าแต่พระบิดาเจ้า พระเยซูเจ้า ขอถ้อยกำของพระองค์ตี้มีชีวิตนี้ประจักษ์แจ้งในสายต๋า ในจิตใจ๋ จิตวิญญาณของเฮา เป๋นตี้นำหน้าเฮา และขอชีวิตของเฮานั้นเป๋นไปต๋ามพระทัยของพระองค์ ขอทุกคนตี้ได้หันเฮา ได้หันพระองค์ในชีวิตของเฮา เป๋นเหมือนตี้ชีวิตของเฮาจะเป๋นเหมือนพระเยซูขึ้นตึงวันตึงวัน ด้วยก๋ำลังของพระวิญญาณของพระเจ้าสูงสุดผู้ตี้อยู่ในเฮา เฮาขออัญเจิญพระธรรมยอห์นบทตี้ 18 ขึ้น แล้วก็ขอพระเจ้าได้ฮับเกียรติ ขอบคุณสำหรับภาษาตี้พระองค์หื้อมา ภาษาของตี้พระสวรรค์ ภาษาของพระองค์ตี้หื้อมาในมนุษย์ ข้าพเจ้าขอบพระคุณสำหรับภาษากำเมืองตี้พระองค์หื้อมา แล้วขอขอบคุณตี้พระองค์ทรงหื้อข้าพระองค์ได้อ่าน ได้หื้อปี้น้องได้ฟัง ขอบคุณ ขอพระองค์ทรงได้ฮับเกียรติและเทิดทูนเกียรติในชีวิตของข้าพระองค์และปี้น้องของข้าพระองค์ แล้วก็ผ่านก๋านงานของพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้า ฮาเลลูยา <coughs> พระเกียรติเป๋นของพระองค์ ฤทธานุภาพเป๋นของพระองค์ พระเจ้าพระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่และสูงสุด เอเมน พระเยซู เมื่อพระเยซูอธิษฐานเสร็จแล้ว พระองค์กับหมู่สาวกก็เตียวออกจากตี้หั้นไป ข้ามห้วยจื้อคิดโรน แล้วเข้าไปในสวนบะกอกเทศแห่งนึ่ง ยูดาสคนตี้หักหลังพระองค์ก็ฮู้จักสวนตี้นี้ตวย ย้อนว่าพระองค์กับหมู่สาวกเกยมาปะกั๋นตี้นี่เจือๆ แล้วยูดาสก็ปาหมู่ทหารโรมันกับทหารฮักษาพระวิหารตี้หมู่หัวหน้าปุโรหิตกับหมู่ฟาริสีส่งมา ไปตี้สวนนั้น หมู่เขาต๋ามโกมต๋ามไม้แคร่กับมีอาวุธมาตวย พระเยซูฮู้ว่าจะเกิดอะหยังขึ้นกับพระองค์ พระองค์ก็เลยเตียวออกไปถามหมู่เขาว่า หมู่ต้านมาตวยเซาะหาใผ หมู่เขาก็ตอบว่า พระเยซูจาวนาซาเร็ธ พระเยซูก็เลยอู้ว่า เฮาเป๋นคนนั้น ยูดาสคนตี้หักหลังพระองค์เยซูก็ยืนอยู่กับหมู่เขาตี้หั้น เมื่อหมู่เขาได้ยินพระเยซูอู้ว่า เฮาเป๋นคนนั้น หมู่เขาก็ถอยหลังก้นลงดิน แล้วพระเยซูก็ถามเขาแหมเตื้อว่า หมู่ต้านมาตวยเซาะหาใผ หมู่เขาก็ตอบว่า เยซูจาวนาซาเร็ธ พระเยซูก็เลยอู้ว่า ก็เฮาบอกแล้วลอว่าเฮาเป๋นคนนั้น ถ้าหมู่ต้านมาตวยเซาะหาเฮา ก็หื้อป่อยคนหมู่นี้ไปเหีย ตี้พระเยซูอู้จาอั้น เปื้อหื้อเป๋นไปต๋ามตี้พระองค์เกยอู้ไว้ว่า ข้าพระองค์บ่หื้อคนตี้พระบิดามอบหื้อข้าพระองค์ไว้หายไปสักคนเดียว ขอบคุณพระเยซู ซีโมนเปโตรมีดาบอยู่ เขาเลยจั๊กออกมาฟันถูกหูเผิกขวาของมัลคัสปุส ซึ่งเป๋นคนฮับใจ๊ของมหาปุโรหิต ถ้าอ่านจื้อผิดก็ขอสุมาเต๊อะนะเจ้า พระเยซูอู้กับเขาว่า เก็บดาบใส่ฝักเหียเต๊อะ กึ๊ดว่าเฮาจะบ่กิ๋นจากถ้วยแห่งความตุ๊กข์ตี้พระบิดาหื้อเฮาไว้กา นายปันคนกับหมู่ทหารโรมัน แล้วก็หมู่ทหารฮักษาพระวิหารของจาวยิวก็ยับพระเยซูมัดไว้ แล้วปาพระองค์ไปหาอันนัสก่อน ย้อนเขาเป๋นป้อเมียของคายาฟัสตี้เป๋นมหาปุโรหิตในปี๋นั้น คายาฟัสเป๋นคนตี้เกยบอกหมู่จาวยิวว่า ก็ดีถ้าหื้อคนนึ่งต๋ายเปื้อคนตึงหมด ซีโมนเปโตรกับสาวกแหมคนนึ่งตวยพระเยซูไป สาวกคนนั้นฮู้จักมหาปุโรหิต และเขาตวยพระเยซูเข้าไปในก๋างข่วงบ้านของมหาปุโรหิต แต่เปโตรยืนอยู่ตังนอกข้างประตู๋ สาวกคนนั้นตี้ฮู้จักมหาปุโรหิตก็เลยออกมาบอกสาวใจ๊ตี้เฝ้าประตู๋ แล้วปาเปโตรเข้าไปตังในตวย สาวใจ๊ตี้เฝ้าประตู๋คนนั้นถามเปโตรว่า ต้านเป๋นสาวกของป้อจายคนนั้นตวยบ่ใจ้กา เปโตรก็ตอบว่า บ่ใจ้ลอ ตี้หั้นหมู่คนฮับใจ๊กับทหารฮักษาพระวิหาร ดังไฟยืนหิงหื้ออุ่นกั๋นอยู่ ย้อนอากาศมันหนาว เปโตรก็ไปยืนหิงไฟอยู่กับหมู่เขาตวย <coughs> มหาปุโรหิตก็สอบสวนพระเยซูเรื่องหมู่สาวกกับกำสอนของพระองค์ พระองค์ตอบว่า เฮาได้อู้อย่างเปิดเผยกับกู้คน เฮาสอนอยู่ในธรรมศาลากับในพระวิหาร ตลอดตี้จาวยิวตึงหมดมาจุมนุมกั๋น เฮาบ่เกยสอนอะหยังอย่างลับๆ เลย ต้านมาถามเฮาเยียะหยัง ไปถามคนหมู่นั้นตี้ได้ยินกำอู้ของเฮาเต๊อะ หมู่เขาฮู้ดีว่าเฮาอู้อะหยังไปพ่อง บ่ากองพระเยซูอู้จาอั้น ทหารฮักษาพระวิหารคนนึ่งตี้ยืนอยู่ใก้หั้น ก็ตบหน้าพระองค์และอู้ว่า ตอบมหาปุโรหิตจาอั้นได้จาใดหา ตอบมหาปุโรหิตจาอั้นได้จาใดหา พระเยซูเลยตอบว่า ถ้าเฮาอู้อะหยังผิดก็หื้อบอกมาเลยว่าผิดจาใด แต่ถ้าเฮาอู้ถูก มาตบหน้าเฮาเยียะหยัง อันนัสเลยหื้อปาพระเยซูตี้ยังโดนมัดอยู่ไปหาคายาฟัส ตี้เป๋นปุโรหิต มหาปุโรหิต <coughs> ต๋อนตี้ซีโมนเปโตรก่ำลังยืนหิงไฟอยู่ หมู่คนตี้หั้นถามเขาว่า เจ้าเป๋นสาวกของคนนั้นตวยกา เปโตรก็ปฏิเสธว่า บ่ใจ้ลอ คนฮับใจ๊คนนึ่งของมหาปุโรหิตตี้เป๋นญาติของป้อจายตี้โดนเปโตรฟันหูปุด ก็อู้กับเปโตรว่า เฮาหันต้านอยู่ในสวนกับป้อจายคนนั้นบ่ใจ้กา เปโตรก็บอก บ่ใจ้แหมเตื้อ แล้วก็ไก่ก็ขันขึ้นมาบ่าเดี่ยวนั้นเลย เจ๊ามืดหมู่เขาก็ปาพระเยซูออกจากบ้านคายาฟัสไปตี้วังของเจ้าเมืองโรมัน หมู่จาวยิวบ่ได้เข้าไปตี้หั้น ย้อนกั๋วว่าตั๋วเก่าจะเป๋นมลทิน แล้วจะเข้าฮ่วมในงานปัสกาบ่ได้ เจ้าเมืองปีลาตเลยออกมาหาหมู่เขาตังนอกแล้วถามว่า หมู่ต้านฟ้องป้อจายคนนี้ย้อนเรื่องอะหยัง หมู่เขาตอบปีลาตว่า ถ้าเขาบ่ได้เยียะผิด หมู่เฮาก็จะบ่เอาตั๋วเขามาหื้อต้าน ปีลาตอู้กับหมู่เขาว่า หื้อหมู่ต้านเอาเขาไปตัดสินลงโต้ษต๋ามบทบัญญัติของหมู่ต้านกั๋นเองเต๊อะ หมู่จาวยิวเลยบอกปีลาตว่า ต๋ามกฎหมายของโรมัน เฮาบ่มีสิทธิ์ตัดสินฆ่าใผลู ตี้เกิดขึ้นจาอี้ก็เปื้อหื้อเป๋นไปต๋ามตี้พระเยซูเกยอู้ไว้ว่าพระองค์จะต๋ายจาใด <coughs> ปีลาตก็ปิ๊กเข้าไปในวังแล้วฮ้องพระเยซูมาถามว่า ต้านเป๋นกษัตริย์ของจาวยิวกา พระเยซูก็ตอบว่า ตี้ต้านถามจาอี้ ต้านกึ๊ดคนเดียวกาว่าคนอื่นบอก ปีลาตก็ตอบว่า ต้านกึ๊ดว่าเฮาเป๋นจาวยิวกา คนในจาติของต้านกับหมู่หัวหน้าปุโรหิตนั้นเนาะ ตี้ยับต้านมาหื้อเฮา ต้านเยียะอะหยังผิด พระเยซูก็ตอบว่า สิทธิอำนาจตี้เป๋นกษัตริย์ของเฮาบ่ได้มาจากโลกนี้ ย้อนถ้าเป๋นจาอั้น คนของเฮาก็จะสู้เปื้อบ่หื้อหมู่จาวยิวยับเฮา แต่สิทธิอำนาจตี้เป๋นกษัตริย์ของเฮาบ่ได้มาจากโลกนี้ ปีลาตเลยบอกพระองค์ว่า ถ้าจาอั้นต้านก็เป๋นกษัตริย์เนาะกา พระเยซูก็บอกว่า ต้านอู้ว่าเฮาเป๋นกษัตริย์ก็แม่นแล้ว จาอั้นเฮาเลยมาเกิดในโลกนี้ เปื้อเป๋นพยานหื้อกับความจริง กับกู้กู้คนตี้ฮักความจริงก็ฟังเสียงของเฮา ปิลาตก็ถามพระองค์แหมว่า ความจริงคืออะหยัง เมื่อเขาถามแล้วก็ออกไปหาหมู่จาวยิว อู้กับหมู่เขาว่า เฮาบ่หันเขามีความผิดอะหยัง แต่หมู่ต้านมีธรรมเนียมหื้อเฮาป่อยนักโต้ษคนนึ่งหื้อหมู่ต้านในงานปัสกา หมู่ต้านใค่หื้อเฮาป่อยกษัตริย์ของจาวยิวก่อ แต่หมู่จาวยิวปากั๋นฮ้องเอิ้นออกมาว่า บ่ป่อยเขา ขอหื้อป่อยบาราบัส บานาบัส ขอสุมาเต๊อะเจ้า ถ้าอ่านผิดเต๊อะเจ้า ก็กำเมืองอู้แล้วมันยากเนาะเจ้า อ่านยากเนาะเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยกำของพระองค์ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับภาษากำเมืองเนาะเจ้า อ่านผิดอ่านถูกก็ขอสุมาเต๊อะเจ้า มันลิ้นมันก็ปันกั๋นเนาะเจ้า ก็ขอพระเจ้าอวยพรเจ้า ในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมนเจ้า ขอบคุณเจ้า